3 ชั่วโมงก่อนการพิจารณาคดี ฉันเหนื่อยมาก เพื่อที่จะตามหาคุณนั้น ฉันต้องวิ่งไปมาจนส้นรองเท้าฉันแทบพัง เพราะคุณ คุณเป็นน้องชายที่แย่ ผมรู้ว่าคุณมีความต้องการในตัวผม เพราะฉะนั้นอย่าพูดอีกเลย คุณมันตัวแสบ ฉันกังวลเกี่ยวกับคุณอยู่ แต่ดูคุณสิ กลับไม่ดูกังวลอะไรเลย คุณมีวิธีรับมือกับมันแล้วใช่ไหม คนธรรมดาอย่างผมจะมีวิธีรับมือกับมันได้อย่างไร ผมเชื่อในกฎหมายว่าผมจะได้รับความยุติธรรม จนถึงตอนนี้ ฉันยังไม่พบหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อเขาเลย มันเกือบจะถึงทางตันแล้ว เขายังใจเย็นและสงบได้อีก เขาต้องมีวิธีรับมือกับมันแล้วแน่ ไม่ต้องกังวล เขาจะไม่เป็นไร แค่2 วันหลังจากการจับกุมแล้วนำตัวขึ้นศาล มันไม่เคยเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้มาก่อน คนธรรมดาไม่มีทางทำได้แน่ ใครกันนะที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เริ่มการพิจารณาคดี ผมเป็นทนายของหลัวเชิงยี่ เย่หวูเทียน คุณยอมรับไหมว่าคุณฆาตกรรมหลัวเชิงยี่ ผมว่าผมไม่ได้โง่นะ โปรดตอบคำถามผม ใช่หรือไม่ ไม่ คุณยอมรับหรือไม่ว่าคุณเกลียดหลัวเชิงยี่ ผมไม่พอใจ และผมไม่พอใจคุณด้วย ถ้าคุณดมกลิ่นเท้าของตัวเองจนตาย นั่นหมายความว่าผมฆ่าคุณเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณน่ะสิเท้าเหม็น โปรดอย่าสร้างปัญหา แค่ตอบว่าใช่หรือไม่ ไม่ คุณทำการผลักเฉินหวูหลงลงจากหน้าต่าง แล้วจากนั้นคุณสั่งฆ่าลั่วเชิงอี้ใช่หรือไม่ ผมสงสัยว่าใบอนุญาตของคุณซื้อมาหรือเปล่า ถ้าผมบอกคุณว่าให้ดมกลิ่นเท้าของคุณ แล้วคุณดมกลิ่นเท้าของคุณจนตาย นั่นหมายความว่าผมพยายามฆ่าคุณเหรอ คุณทำอย่างนี้อีกแล้ว ผมมีสิทธิ์ฟ้องคุณนะ คุณเย่หวูเทียน โปรดจริงจังด้วย ที่นี่คือศาล ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไร ผมก็ไม่ยอมรับ ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณไม่ยอมรับใช่ไหม คุณคิดว่าผมไม่มีวิธีบังคับให้คุณยอมรับมันหรอ คุณชื่ออะไร ทำงานอะไร ทำงานนี้มากี่ปีแล้ว คุณรู้จักลั่วเซิงอี้ไหม ผมชื่อจ้าวเฟิงหนาน ผมเป็นนักฆ่า ผมทำงานนี้มา10 ปีแล้ว ลั่วเซิงอี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายของผม ผมฆ่าเธอด้วยมือของผมเอง พูดเรื่องฆ่าเป็นเรื่องปกติเหมือนดื่มน้ำชา มันมีนักฆ่าในโลกนี้จริงด้วย ผู้ชายคนนี้แย่มาก คุณบอกได้หรือไม่ คุณฆ่าเธอได้อย่างไร ทำไมคุณต้องฆ่าเธอ คดีนี้มันง่าย หลักฐานนี้แน่นหนา เย่หวูเทียนไม่มีทางรอดแน่วันนี้ ผมซุ่มยิงเธอที่ตรงข้ามบ้านของเธอ ยิงที่หัว ผมฆ่าเธอเพราะถูกว่าจ้างด้วยเงิน200,000 หยวน ใครเป็นผู้ว่าจ้างของคุณ มันจบแล้ว ตอนนี้แหละสำคัญ เขาอยู่นี่ ฆาตกรกำลังซักทอดถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และหลักฐานนี้น่าเชื่อถือมาก เขาคือใครบอกมาเร็ว คนที่จ้างผมฆ่าลั่วเซิงอี้คือ คุณจ้าวเฟิงหนาน ชี้ตัวผู้ว่าจ้างคุณเลย คือ รถพยาบาล เรียกรถพยาบาลเร็ว วิธีที่ดีที่สุดที่ใช้แก้ปัญหาคือ แก้ที่คนสร้างปัญหา เกิดอะไรขึ้น เขาตายแล้ว สถานการณ์นี้มันอะไรกัน